ก็นำมะนาวโห่ที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ นี่ นี่เอามาผ่า ถ้าไม่อยากให้เล็บเลอะนะคะ แนะนำให้ โอ๊ย อันนี้สุกแล้ว ลืมไป ลืมบอกไปว่าเม็ดที่มีความเป็นสีดำๆตัวนี้นะคะ นี่ เม็ดที่มีความสีดำๆนี้ เดี๋ยวจะเอาไปทำน้ำนะคะ ต้องแยกออกมานะ ลืมสนิท อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อน ผิดจังหวะไปนิดนี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าลูกที่มีลักษณะสีแบบนี้ก่อนนะคะ ผ่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปแช่น้ำเกลือแบบนี้ค่ะ ก็ทิ้งไว้อีกระยะหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาเม็ดออกนะ เรายังไม่เอาเม็ดออกตอนนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาเม็ดออกตอนนี้จะงัดค่อนข้างยากนิดนึงนะ ต้องแช่น้ำเกลือไว้พักหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะแงะ แงะงัดออกได้ง่ายนะคะ นี่เห็นไหม เห็นเม็ดเขาไหมคะ ถ้าทานเม็ดไปด้วยจะค่อนข้างขมนะคะ นี่ แบบนี้เลย ถ้าบ้านใครมีนะคะ ก็แนะนำว่าให้หามาทำทานนะคะ ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะ คุณค่าทางอาหารเพียบเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่แนะนำให้ปลูกไว้นะคะ ประโยชน์มีสูงนะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้จนหมดเลยค่ะ